ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้กับ HacLiT กันอีกแล้ว วันนี้อยู่กับเกม PathLess part ที่สองกันอีกเช่นเคยนะ เออหลังจาก part ที่แล้วที่เราได้ช่วยปลดปล่อยอ่า อะไรอะปลดปล่อยแม่เหยี่ยวเนาะเราก็ได้ น้องเหยี่ยวมาร่วมเดินทาง น่าจะเป็นตัวแทนของอ่าแม่เหยี่ยวประมาณนั้น โอ้แต่แต่นี่อะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ย You can flap garden Mountain อ๋อ เหมือนโดดได้มากขึ้นอย่างนี้เหรอ โอเค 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 ยังพอขึ้นได้อยู่ มา รอ reload โอเค โดดไป ยิงต่อเนื่อง ต่อเนื่อง โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัน โอเค ขึ้นได้อยู่ ถึงไหมโอเค ปัญหาละอ๋อ เอ้ย เราอยู่ดินแดน ตอนนี้เราอยู่ดินแดนของ อ่า น่าจะเป็น โอเค นี่ไงเขาบอก Forest Pan Pan to Pan E L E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  อ่านไม่ออก ฟึบ เฮ้ย เรียบร้อย โอ้โห อยู่ตรงนั้นเหรอ ตื่นขึ้นเซอร์นอต อย่าให้มันผ่านไปได้ โอ้โห เซอร์นอต โอ้โห นี่ไง สัตว์อสูรที่เขาบอก สัตว์อสูรตนแรก เซอร์นอต Let them fight โอเค ยิงไป โอเค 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 ผม map map โหลด map โหลด โอเค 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 สวยงามครับ สวยงาม ขึ้นไงเนี่ย ขึ้นทางนี้นะ โอเค ฟึบ ค่อยๆขึ้น ฟึบ อุ้ยข้างล่าง ข้างล่างไปได้ โอ้มี โอ้มี puzzle ให้แก้ด้วย สุดยอด การผสมผสาน เอาได้เฉย แล้วก็มีตรงจุดอื่นๆอีก โอเค นี่เข้าได้ โอเค เออยังไงอะเอาละปริศนา puzzle บอกเลย puzzle นี่ไม่เก่ง แต่พยายามจะทำให้ได้ ต้องลองกับไอ้พวกนี้ก่อน ดึงมาแล้วทำอะไรได้ ตรงนี้มีอะไรปะโอ้ ข้างในมีอีก โอ้ใครใครส่งไลน์มา บ้าเอ้ยอ๋อ หยิบนั่นมา มาวางไว้นี่ โอเค นี่ไง เราได้ อ๋อ เราก็ต้องยิงให้ตรงสินะ หันมา อ๋อ นี่ไง โอเค อ๋อ มันต้องยิงตั้งแต่จุดแรก โอเค โอเค I got it I got it ว่าแต่ข้างหลังนี่จะไปเอาไงอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาได้ แม่มีทางซ่อน ไหนขอดูหน่อย มีอะไรครับ โอ้โห ฟึบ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 โอเค จากนั้นเราก็ยิง ตั้งแต่นี่ ฟึบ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  ประตูทั้งสองบานได้เปิดขึ้น แต่อันนี้ทำอะไรได้อะเอาละปริศนา อ๋อ มันต้องเดินไปอันแรกก่อนวะอ๋อ นี่ให้เดินอันแรก ไปอันสอง อันสองอันนู้น ผมว่ามันมีปริศนาอะไรเยอะแยะเลยว่ะ สอง แล้วก็สาม สาม ยิงก่อน วิ่งไม่ได้ ยาก สาม แล้วก็สี่ สี่ สี่อยู่นี่ สี่อยู่นี่ สี่ แล้วก็ห้า โอ้โห นี่แก้ puzzle สนุกมาก ไม่ได้ยากไป โอเค ถือว่าชอบอยู่ ถ้าไม่เดินมามันไม่รู้เลย โอ้โห บาน บานตะไคร่แน่ มาเข้าทางนี้ เฮ้ย อ่า แสงจากดวงจันทร์ Seal the seed of the forest จะทำให้เห็นเหรอ ใช่ไหมประมาณนั้นปะ จะบอกว่าแสงจากดวงจันทร์ก็คือไอ้ ไอ้ข้างไอ้ข้างบนอะ อ๋อมีสามชั้น อันนี้อะ The Brilliant Field Mon Ges Mona and ปะปะปะฉันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ อ๋อฉันไม่สามารถ อ่าออกไปจากที่นี่ได้ ถ้าฉัน if the gate is ถ้าไม่เห็นฉันเออ please save me purpose เอาว่า I am not what จะได้รับการช่วยเหลือโอ้แต่มาช้าเอ้ยมาช้า ไม่สามารถช่วยได้ เสียก็ได้ด้วย ว่าแต่ว่า ไม่ได้มันต้องตรงเลย เอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปจับมา มาวางไว้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ วางไว้นี่ โอเคแล้วก็ยิง แล้วไปเอาอันไปเอาอันข้างใน โอ้โหดีนะมันไม่ทับใส่หัว นี่นี่นี่มาวางไว้นี่ โอเคครับ พิเคสนี่เรียบร้อยเปิด แล้วก็งัดอันที่สองขึ้นมา แล้วก็เอาสองอันไปวางไว้ เอาโน้นมาเอาโน้นมา มาลูกมาลูก โอเค แค่นี้ก็ครบ จากนั้นก็ทำการยิงฟุบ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 เรียบร้อย เฮ้ย perfect โอเค แล้วก็ปลดล็อกอีกแน่เลย ปลดไหม ไม่ปลด มาไปอันโน้น ฟึบ โอเค อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ อ๋อ เราต้องมารูปใหม่ เมื่อกี้คือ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 อะไรคืออะไรนี้ โอเค อ๋อ เลยต้องมารูปใหม่ วางไว้ แล้วก็ ขึ้นมา เอามาได้เหรอ โอเค ไปเอาได้ อ๋อ อยู่นี่ โอ้โห ตกใจ ไปอ้อมไหนมาลูก แม่ โอเค วางไว้ เรามาเหยียบตรงนี้ โอเค นี่ไง เราได้แล้ว กวาง ประมาณหนึ่ง ซึ่งตรงนั้นคือที่ที่เราต้องไปใช่ไหม โอเค งั้นเราไปกัน โอ้โอ้ เฮ้ยเหยี่ยวเรา อะไรวะเนี่ย เอาไม่ใช่ที่เราต้องมาเหรอ อ๋อ เมื่อเจอแสงห้ามขยับ ฟึบ โอเค เราได้มาแล้ว ยัดใส่เลย บูม เออเฮ้ยยะ มาแล้วก็ กี่เหตุทางนั้นน่าสนใจ อ๋อ ให้ไฟจุดติดทุกอันแน่เลย น่าอย่างนี้ ดู นี่ไง จินเนี่ยจัด you can flip โอเค ได้มากกว่าหนึ่ง เอาบิดสอง กดเพิ่ม เราก็ต้องไปตามเสา อ๋อ ต้องไปตามเสาสามจุดเหมือนเดิมแน่เลย เพื่อปลดล็อก โอเค เราเข้าใจ เราเข้าใจมานิดนึง เดี๋ยวนะตรงนี้อะไรอีกอะ อ๋อ นี่ให้มาแล้ว ข้างในเราเข้าได้ปะ อ๋อ คอยนี้ใช่ปะ อ๋อ ไม่เห็น โอเค แล้วก็เราก็ขึ้นมาทางนี้ เฮ้ย ทางนู้นมันก็ไปได้ น่าไปวะ <coughs> มา ปลดล็อกเสา มีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ อ๋อ อ๋อนี่ไงอีกอันหนึ่ง ใช่ไหม ไม่ใช่เรามีครบสองอ่ะเหรอ อ๋อไม่รู้เหมือนกัน มา มีเพิ่มมาอีก เมื่อกี้เห็นมันมีให้เก็บอีกหนึ่งอัน ผมไม่รู้ว่ามัน ต้องเก็บเยอะขนาดนั้นเปล่า จำเป็นเปล่า แต่มันมีสามหอคอยอะไม่รู้ต้องเก็บเยอะขนาดนั้นเลย โอเค ปลดล็อก เนี่ย ปลดล็อก You have เธอคืนแสง กลับมาให้กับเรา อ๋อนี่ไงปรากฏกายแล้ว โหหกดวงตาเหรอ เจ็ด ตอนนี้ หัวใจ เวนเชลได้เข้าสู่หัว แล้วก็กำลังชำระล้าง ลูกของข้า Cernos อันนี้ ข้างล่างนั่นฉันเห็นต้นไม้ ฉันเห็น I can see ฉันเห็นผู้คน อ่ากำลังให้ Pathfinder เอ่อฉันบอกว่าพวกเขาจะติดตามกันแล้วก็อะไรวะ One True Path เป็นเส้นทางที่ถูก เอ่อ เส้นทางแห่งความจริงที่ satisfy เอาแล้วไง แปลว่าอะไรวะเนี่ย ไปเราเข้าไปข้างในกัน เข้ามาแล้วใช่ปะ เดี๋ยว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  เหมือนยังไม่ได้เข้าเลย นั่นไง เจอแล้ว มานี่ Cernos เข้ามาชำระล้างแกแล้ว โหแล้วตามไงให้ทันวะน่ะ โอเคโดนหนึ่งดอก มา โอเคสองดอก มาสามดอก มันวิ่งไวมันวิ่งไวมันวิ่งไวตาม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  เราต้องชำระล้าง Cernos ให้ได้ อีกสามอีกสามลูกตา โอ้ไวจัดไวจัดเลย โอ้เพลงเล้าหรือมากเพลงเล้าหรือโอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้โห ตามยากก็งานนี้ โอเค หลบได้อยู่ เฮ้ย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  ตามติดติดแล้วติดติดแล้วโอ้โห มาด้าน ยิงไป อีกอันนึงเออ อีกด้านนึง ยิงไป โอเคหมดยัง อีไปเออพุ่งสน พุ่งสนพุ่งสน อืมอย่าสน เพราะเดี๋ยวพี่จะพุ่งชนนี่ ชำระล้างไหม เฮ้ยนี่มันสเตเดียมที่เราไม่ได้เข้าไป มา Everyone get fight โอ้ยโหมันพุ่งชน เราหรือเราหรือ โอ้โห โอเคยิงไม่ได้ ยิงไป โอเคหนึ่งดอก ยิงไปอีกรอบ โอเคโอเคโอเค ถือว่าสวยงามสวยงามสวยงาม อย่านะอย่านะ โอ้ยจะจะเห็นแล้วเมื่อกี้ โอเคมาจังหวะนี้แหละ รออยู่เลยรอรออยู่เลยรออยู่เลย โอ้โห มีสองดอกนี่แน่ดีนะเมื่อกี้กระโดดทัน มามามา Cernos โอ้ยมีสองจังหวะสองจังหวะ สองบอกบ่งชื่อบ่งบนชื่อ ยิงไปดอกสุดท้าย หมดยัง เฮ้ยพุ่งไปวุ้นเจาะโอ้โหกระโดดสวยอย่างมา เวทกันละเฟสสอง เฟสสอง เอาไงเนี่ยเนี่ยยิงไงอ่ะ โอเค โอเคอ๋อยิงคืนโอเคเมื่อกี้ยิงคืนทัน โอเคเรารู้เรารู้แล้วเรารู้แล้วเล่นไงเล่นไง ดินแดนที่ถูกแผดเผา ยิงไป ปัง เฮ้ยยิงไป โอ้โหโดนชน ล่วงเลย โอ้โอ้มึนมึน ขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่ มีแต่จำเป็นต้องเล้าหรือ มาเรามาเริ่มกันใหม่ ยิงไป เออ เหมือนเราเริ่มใหม่เลยอ๋อมันเป็นวิธีการแบบ ไม่ตายแต่ให้เริ่มใหม่แทน เออเหมือนก็เหมือนตายไปรอบหนึ่งอะ โอเค ก็ยิงไป โอเครอบนี้เราต้องหลบให้ได้ โอเค ชอฮุ นะโมตัสสะทุบอื้อหือ ไม่เมื่อกี้เหมือนตบไปเนี่ยฮักสแมช เฮ้ยนั่นไงไอ้ลูกนั่นจัดการ อ้าวไม่จัดการแต่กลายเป็นสีฟ้าแทน โอเคคืนความสงบให้แก่ผืนแผ่นดินแห่งนี้ หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ เนี่ยเซอร์นอสโอ้โห เนี่ยเป็นกวางแล้วน่ารักเลย ดินแดนแห่งกวางประมาณนั้น อืม ก็ดินแดนแห่งนี้มันเหมือนแบบ อ๋อ เฮ้ยสอน ตั้งชื่อให้เลยสอนแห่งจันทรา ยิงขึ้นไปบนฟ้า จันทราจริงๆดวงจันทร์ โอ้โห นี่ไง เฮ้ยนี่ไงแสงแดดปกคลุม แค่ดินแดนนี้นะ แสงแดดมาแล้วว่ะ โอ้โหบริเวณกว้าง ต่อไปอ๋อไม่ใช่เซอร์นอต ลูกๆของไอ้นี่ พระเจ้า เจ้าได้เอ่อชำระล้างลูกของข้าแล้ว ต่อไปก็เป็นอีกหนึ่งเดน อีกหนึ่งดินแดน เจ้าต้องทำงานนี้ให้สำเร็จ เพื่อชำระล้าง อ่าคำสาป พวกนั้น โอเคแล้วนี้ก็กลับไปอยู่ที่ของมัน ชิง โอ้ View of Cernos The Spirit Meter Monger โอเค โอเคโอเคโอเคอะไรอะไรปกคลุมโอเค Air Time สามครั้ง เฮ้ยไอ้นี่เพิ่มด้วยเออเอออะ เหมือนรู้ว่าจะไปทางเนี้ย เฮ้ย อ๋อที่มีให้เก็บอีกก็คือไอ้นี่เหรอ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอไปนั่งไล่เก็บก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวตัดคลิปมาให้ดูแล้วกันนะ มา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหรอ ครบไหม ห้าหกเจ็ด เจ็ด อ้าหายไปอันหนึ่งอยู่ไหนวะนี่ครบแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นวะต้องลองดู มีเก้าชั้น ถ้านับทั้งหมด เฮ้ย ตามไปใช่ไหมโอเค รอด้วยใจเย็นไปไหน โอ้นี่แค่ part สองเนี่ยก็ไปกี่นาทีวะ น่าจะไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมง รอด้วยรอด้วยรอด้วยไวโอ้โหมันไวจริงๆ เฮ้ยแถวนี้ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีอะไรให้เรา ผ่านวนรอบ map เลย ให้เราดื่มด่ำกับธรรมชาติเหรอ ไกลเกินเฮ้ยเฮ้ยไว ทั้งไวทั้งไกล ใจมันเล้าหรือใจมันเล้าหรือ พาวนรอบแมปจริงจัง เฮ้ยพาไปไหนอะ พามาไหนวะเนี่ย เฮ้ย ซากอะไร อ้าวนะโมตัสสะตบมือ Spirit Restoration อ๋อ อีกนี่ไง ลูก ลูกของ Eagle ครับ Mother Eagle หมดแล้วเหรอ น่าจะหนทางสู่การอันนี้แน่เลย เอา two ending เพราะเกมนี้มันมี two end กับ ending ธรรมดา อันนี้กัน โอเคครับสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอใหม่ part หน้ากับ ThePathLess นะครับผมสำหรับ part นี้ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
You, without you.